ซึ่งวันนี้นะครับผมคอนเทนต์ที่เราจะทำเนี่ยทาครีมกันแดดครึ่งหน้าตากแดด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับทุกคนเราจะทดสอบแบบให้โหดที่สุดก็คือน่าจะ extreme ทั้งหมด
ถ้าแบรนด์เขาดีจริงแต่เขาไม่ดังอะถ้าเกิดทำให้แบรนด์เขาแบบดังได้จริงๆอะโดยการที่แบบเราพิสูจน์ว่ามันดีจริงๆอะมันก็เป็นผลประโยชน์ต่อทุกคนด้วยมันเข้าใจปะ
บอกเลยว่าคลิปนี้อย่าทำตามนะครับทุกคนเด็กๆน้องๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับทุกคน
เหงื่อมาจีทั้งสองฝั่งดูดิทุกคนดูดิ โคตรโคตรโคตรถึงโคตรร้อนอะเหงื่อเข้าตรงเข้าตาหมดแล้วอะไม่ไหวแล้ว
มันคิดว่าไง
อุ้ยอุ้ย
มันแดงหมดเลยเว้ยทุกคนเห็นปะคือมันไหม้อะผื่นๆตรงเนี้ยที่เป็นแดงๆอ่ะมันขึ้นมาจริงทุกคนทุกคนต้องมาลองมาจับดูหน้าสากมากตรงเนี้ยทุกคนเป็นมะเร็งได้เลยนะมะเร็งผิวหนังนะทุกคนนะโอ้ยกูทำอะไรกูอยู่เนี่ย สวัสดีครับสวัสดี channel วันนี้นะครับทุกคนวันนี้บอกว่าตั้งใจตื่นเช้าแบบมาก ขอนอนสิบนาทีได้ไหมขอร้องนี่นะครับผมตั้งแต่ตื่นเช้ามากเพื่อทดสอบกันแดดตัวตัวหนึ่งทุกคนช่วงนี้มีคนส่งของมาให้แบบเยอะมากจริงๆถ้าใครจะให้รีวิวอะไรก็พยายามส่งส่งกันมานะครับถ้าเกิดว่าอ่ะตัวนี้อยากใช้จริงก็จะรีวิวให้แล้วก็มีคนจะจ้างเยอะมากต้องขอบคุณจริงๆแต่ว่าต้องบอกกันว่าเราอะถ้าเราไม่อยากใช้หรือไม่อยากรีวิวนะตอนนั้นนะเราจะแบบพี่โทษนะครับเชื่อไม่ได้รวยเลยนะควรรับบอกว่าเออจริงๆควรรับนะเว้ยก็นี่นะขอโทรหาคนรับก่อนขอรับงานแป๊บนึง <laughs> ล้อเล่นเจ้าจริงๆอะมีคนส่งมาของมาให้เยอะอย่างที่บอกอะทุกคนแล้วก็มีคนจ้างเยอะมากจริงๆอะอยากจะให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิด feel เราไม่อยากทำมันก็คือไม่อยากทำก็จะว่ามันทำไม่ได้แต่เราเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่มันกล้องแล้วมันอยู่ในนี้นี่ในนี้ เจ็บอยู่ในหัวใจมาตลอดเลยเว้ยทุกคนซึ่งแบบว่าเขามาคอมเมนต์ประมาณว่าเออหนูว่าแบบอาจำคร่าวๆนะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จะขึ้นมาให้ตรงนี้ถ้าเกิดมันมีรูปอยู่ไม่รู้จะหารูปเจอหรือเปล่านะจะไปหาให้คือเขามาเมนต์ประมาณว่าเนี่ยเขาอะใช้กันแดดทุกตัวมาแบบไม่ได้เลยตัวที่พี่แตงแนะนำก็ใช้ไม่ได้เลยแต่เขาสามารถใช้กันแดดตัวนี้ได้เว้ยทุกคนซึ่งเขาเขียนว่าหนูว่าแปลกใจนะดีแต่ไม่ดัง ติดติดนิดนึงนะเริ่มแบบเริ่มก้องๆในใจแล้วแล้วเขาพูดว่าพี่แตงไม่คิดจะให้โอกาสเขาเลยเหรอเฮ้ยกูทำผิดอะไรเนี่ยกูไม่ให้โอกาสเขาเหรอกูทำผิดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคไม่แล้วก็วางไว้แต่เราแบบเหมือนก้อนในหัวว่าไม่ให้โอกาสเขาหน่อยเหรอไม่ให้โอกาสเขาหน่อยเหรอไม่ให้โอกาสเขามันวนเวียนอยู่ผมก็เออก็เลยวะก็เลยเข้าไปใน ไอ จี นะครับทุกคนสิ่งที่ดังเจอก็คือมันเป็นแบรนด์แบรนด์กันแดดตัวหนึ่งที่มันก็ไม่ดังจริงอ่ะคือมีคนตามไม่เยอะมากแต่ก็มีคนรีวิวอยู่บ้างนะครับทุกคนแต่ใน YouTube ไม่เคยเห็นมีใครรีวิวเลยเว้ยนั่นคือตัวนี้นะครับทุกคนคือยังไม่ได้แกะเลยเพราะเพิ่งสั่งมาได้แบบวันสองวันเนี่ยทุกคนก็คือเอามาจะมาให้รีวิวทุกให้ทุกคนดูกันเลยนะครับแต่แล้วก็แบบเห็นเขามันลงใน story ว่าของใกล้หมดแล้วนะคะแล้วก็ถ้ามันดีขึ้นมาถ้ามันหมดล่ะกูก็เลยซื้ออันนึงก็เลยซื้อมาสองอันคือท่าการตลาดสุดๆน้องคนนั้นอยู่ไหนส่งเงินมาให้ด้วยนะเงินก็ไม่ได้ต้องมารีวิวอีกก็ใจแบบเสียใจด้วยซึ่งวันนี้นะครับผมคอนเทนต์ที่เราจะทำเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่เราเคยทำมาแล้วเว้ยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรคู่ควรกับการทำอันนี้อีกแล้วนะทุกคนก็คือการทาครีมกันแดดครึ่งหน้าตากแดด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับทุกคนซึ่งวันนี้ตั้งใจตื่นเช้ามาเพื่อจะให้แบบแดดมันเผาแผดเผาทุกคนรู้ป่ะวันนั้นที่ยังทำทดสอบกันแดดตอนนั้นนะครั้ง อี พี หนึ่งที่นั่นเคยทำไปอ่ะคือหน้าฝั่งเนี้ยไหม้แบบไหม้แล้วเสียแบบเสียไปเลยทุกคนแล้วต้องแบบรักษาเยียวยานานมากหนึ่งวันอ่ะมันจะไม่เห็นผลในตอนคืนแต่ตอนเช้าที่ทุกคนไม่ได้เห็นอ่ะคือมันไหม้แบบไหม้มากจริงทุกคนแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะที่สุดแล้วจริงๆอ่ะจะมาทดสอบกันแดดให้ทุกคนดูกันนะครับซึ่งสิ่งที่มันคู่ควรที่สุดกับการทดสอบกันแดดอ่ะมันก็คงไม่พ้นกับอะไรถ้าอะไรถ้าอะไร ทะนาไม่ใช่ทะเลครับทุกคนซึ่งทะเลเนี่ยเป็นอะไรที่แบบนอกจากแดดที่มันแผดเผาแล้วก็นอกจากแบบความร้อนที่มันเผาไหม้ขึ้นมาหรือว่าแดดลมแดดที่มันโอ้ คิดกูจะร้องไห้แล้วกูทำเพื่ออะไรเนี่ยแต่ก็มันเป็นการทดสอบที่ดีที่สุดแหละทุกคนจะบอกว่าอินฟราเรดเนี่ยแต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นภูเขาแบบเทือกเขาอะไรสักอย่างไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะซึ่งตัวนี้กันได้หมดไม่ว่าจะเป็น ยู วี เอ ขีด ไอ ยู วี เอ ขีด ไอ ไอ แล้วก็ ยู วี บี นะครับทุกคนซึ่งตั้งพยายามแบบไปศึกษามาคนนะกูจำศัพท์ว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าคำศัพท์อะไรไม่ได้จริงแต่รู้แค่ว่า ยู วี เอ เนี่ยมาสับเอาใหม่เอาใหม่ ยู วี บี ก่อน อะไรวะกูงงหมดแล้วไหม ยู วี เอ นะครับผมก็คือมันเป็นแสงอาทิตย์ที่มันโดนหน้าปุ๊บหน้าเลยนะจะไหม้แบบชั้นนอกแบบไม่ต้องถึงชั้นในนะใช่ชั้นนอกก็คือจะไหม้คล้ำเสียหายผิวเราดำหน้าเราดำถูกถูกแล้วก็อะไรว่า ยู วี บี ยู วี บี เนี่ยคุณมันจะทำทำลายคอลลาเจนในผิวเออคอลลาเจนในผิวแล้วทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดรอยเหี่ยวย่นนะครับทุกคนแล้วก็เขาบอกว่าแบบมันสามารถทำให้ผิวเนี่ยเกิดริ้วรอยได้เฮ้ยเก่งมากเนี่ยจะพยายามหาข้อมูลมาให้แบบนี้จะไม่แค่รีวิวบูเบเบ้ต่อไปเขาบอกว่าถ้าเกิด ยู วี บี เนี่ยเราโดนมากเกินไปอ่ะเป็นมะเร็งได้เลยนะมะเร็งผิวหนังนะทุกคนนะนี่นะครับผมก็ตัวนี้มีการทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี ได้ส่วนสรรพคุณลึกๆจริงๆอะสมๆเขามีโคตรเยอะแบบพันกี่วันหมดทำหน่อยซึ่งเนี้ยใส่ เอส พี เอฟ มาให้ถึง ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าน้องคนนั้นอ่ะเขาเป็นสิวใช่ป่ะทุกคนคือเขาเหมือนเขาเป็นสิวแล้วเขาก็ใช้ตรงนี้ได้คือเขาใช้ตามแต่งานแล้วเขาใช้ไม่ได้ก็อย่างที่บอกคือคนเราไม่เหมือนกันเนาะทุกคนเนาะแต่ตัวนี้มันเขียนว่า no alcohol no fragrance no parabens นะครับผมก็คือมันแบบว่าไม่มีพวกสารอันตรายต่างๆอะไรเงี้ยทุกคนส่วนใหญ่แล้วพวกกันแดดพวกเนี้ยชอบแบบใส่แอลกอฮอล์มันจะแบบซึมเร็วอะไรเงี้ยทุกคนเข้าใจปะเฮ้ยเล็กประมาณนี้อ่ะดูเห็นไหมทุกคนเฮ้ย มีกลิ่นยาคนนี้ต้องเอาจริงๆมาสาบานได้เลยลืมว่าจะต้องทดสอบกันแดดรวมลงไปห้าตัวเป็นเนื้อเจลเซรั่มทั้งหมดนะครับผมเป็นน้ำน้ำทั้งหมดซึ่งจริงๆอะมันไม่สมควรจะแบบเวลาไปตากแดดอะไรเงี้ยหน้าเราจะเหนอะจะหนาจะมันได้ไปทุกคนถ้ามันไม่ดีคือจบไปแล้วบอกเลยถ้าเกิดว่าอันเนี้ยอัดคลิปคืออัดสำรองไว้ถ้าเกิดมันไม่ดีก็คือไม่ทำต่อนะครับผมต่อให้มันจะบอกว่าเขาจะดีแค่ไหนแต่ถ้าเราใช้ไม่ดีก็คือจบเขาเขียนด้วยว่าเหมือนกับมันสามารถใช้แทนแบบการแต่งหน้าไปโรงเรียนหรือว่าไปมหาวิทยาลัยได้เลยทุกคนเพราะว่ามีความธรรมชาติแล้วก็มีความแบบบางสูงประสิทธิภาพในการกันแดดเขาว่ามีสูงมากแต่ว่าเวลาเราทาไปที่หน้ามันไม่มีความเป็นคราบหรือไม่มีความเป็นหนาไว้ทุกคนที่สำคัญเนี่ยนี่จะเป็นประมาณนี้แต่มันก็ขาวอยู่นะจะใช้ได้เหรอวะเขาบอกถ้าเกิดคุณใช้แบบเครื่องแบบทดสอบ ยู วี อ่ะมันจะเห็นเลยว่ามันเคลือบอยู่ที่ผิวทุกคนเข้าใจปะมันเหมือนแบบทำให้หน้าของเราอ่ะไอชั้นนอกหรือชั้นในที่มันแบบป้องกันเนี่ยไม่สามารถให้แดดถึงได้ทุกคนแล้วก็ผิวจะไม่คล้ำเสียอะไรของเขาเนี่ยแหละที่สำคัญคือเขาบอกว่ามันธรรมชาติมากซึ่งก็ขอใช้กันแดดเยอะนิดนึงนะทุกคนนะเพราะวันนี้ต้องเจอแดดนี่ประมาณเกือบสองข้อนิ้วนะครับทุกคนคือใช้เยอะมากนี่อย่างที่บอกเนาะเราก็ต้องแบบปลอดภัยไว้ก่อนอ่ะจะมาให้เราใช้แล้วเราแบบว่าหน้าพังหน้าเลวหน้าร้ายก็ไม่ไหวเนื้อเขาจะเป็นเนื้อคล้ายๆแบบพวกรองพื้นเหมือนกันนะแต่ว่ามีความแบบอมเหลืองๆมากกว่าซึ่งก็เหมาะกับคนไทยนะครับบอกว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆซึมเข้าผิวนะครับทุกคนอ่ะ ทุกคนตอนแรกมันขาวมากนะทุกคนดูตอนเนี้ยคือมีความแบบเหมือนปรับให้หน้าเรา bright ขึ้นมาประมาณนึงอะแต่ว่าไม่ได้มีความขาวเหมือนตอนแรกที่เราโปะเข้าไปแล้วแบบขาวมากมันไม่อย่างนั้นเว้ยตอนแรกมันขาวจริงแต่ตอนนี้มันเหมือนปรับให้หน้าเรา bright ขึ้นเว้ยทุกคนไม่ได้มีความมันผิวนะครับทุกคนทาครึ่งหน้าแล้วฝั่งนี้จะแต่งหน้ายังไงวะเออเอาไงวะจริงๆบิวได้นะครับผมมีความแบบตรงใต้ตามีความดูโอเคขึ้นแบบปรับให้ bright ขึ้นได้อีกระดับหนึ่งแต่ว่าการปกปิดอาจจะไม่ได้แบบปกปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นแบบเต็มสิบก็ให้มันแบบสี่อะไรเงี้ยห้าอะไรเงี้ยคือมีความปกปิดแบบน้อยแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นรอยจางๆก็คือสามารถใช้ได้หรือถ้าคุณไม่มีรอยเลยบอกเลยว่าที่สุดอย่างที่บอกคือกลิ่นดีมากนะครับผมแล้วก็ไม่มีความเหนอะหนะผิวและไม่มีการแสบคันใดทั้งสิ้นนะครับในตอนใช้ครั้งแรกเดี๋ยวจะลองไปแต่งหน้าดูนะครับทุกคนว่ามันสามารถไหมเดี๋ยวจะลองแบบสองอันมาลองลองไปแป๊บนึงพี่หนูร้อนจังเลยเนี่ยแดดหนูแดดไหม้ผิวหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมยังเอาชมพูเข้ามานี่ไงไหมเฮ้ยฝั่งนี้คือดีอ่ะเฮ้ยดีเลยชอบฝั่งนี้ ฝั่งนี้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวต้องขอไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับผมว่าตอน finish look เป็นยังไงเนาะ คนแล้วก็ finish look ในวันนี้นะครับผมก็เป็นแบบนี้เลยทุกคนจะบอกว่าฝั่งนี้ใช้อินฟราเรดส่วนฝั่งนี้ใช้ครีมรองพื้นนะครับทุกคนฟังไม่ผิดมันคือรองพื้นแยกออกมาว่าฝั่งไหนคือรองพื้นฝั่งไหนคืออินฟราเรดบอกไปแล้วก็ต้องรู้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่รู้จริงแบบแกล้งทำเป็นลืม blank ไปก่อนสาม สี่ สองไปมองออกไหมว่าฝั่งไหนคือรองพื้นฝั่งไหนคืออินฟราเรดไม่มองไม่ออกจริงทุกคนซึ่งจะบอกว่าฝั่งนี้ไอ้เก้าอี้อันนึง ซึ่งจะบอกว่าชอบมากแบบมากแบบกอไก่ล้านตัวทุกคนเพราะว่าอะไรแบบไม่ได้ใช้คำนี้มานานมากกอไก่ล้านตัวคือแต่งอะใช้อินฟราเรดฝั่งนี้ปุ๊บฝั่งนี้ใช้รองพื้นแล้วใช้เนี่ยแป้งอะจุ่มแป้งกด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 แค่นั้นเลยเพราะว่าวันนี้ทาเซรั่มเยอะอย่างที่บอกคือมีเสี่ยงต่อทำให้หน้ามันทุกคนแต่คือเนี่ยแล้วก็ทาแก้มนิดนึงแล้วจบเลยนะคือไม่ทาอะไรเพิ่มอีกแล้วนะทุกคนนะเพราะอยากได้ลุคที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดทุกคนดู ไม่ออกซึ่งจะบอกก่อนจริงๆแล้วกันแดดของเราส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนมันจะมีส่วนผสมที่ เอส พี เอฟ มันจะเยอะแต่การแบบมีแบบปรับสีผิวอะไรเงี้ยจะมีน้อยมากแทบจะไม่มีเลยทุกคนแล้วก็มีความมันประมาณนึงเลยแต่ว่าอันนั้นก็คือใช้ได้ในชีวิตปกติที่แบบไม่ได้อยากให้หน้าขาวใส่เลนส์อะไรมากอะไรเงี้ยทุกคนแต่อินฟราเรดเนี่ยคือมีความขาวใสประมาณนึงเห็นปะถามว่ารองพื้นมันก็มีแบบพี่แจ๊คแบบห้าสิบ พี เอ บวกๆมันก็มีรองพื้นตั้งเยอะตั้งแยะแต่มันมันไงหนูคือมันจะมีความ texture ความหนาของรองพื้นอยู่แล้วแล้วก็มีความแบบความมันของ texture แบบความเคลือบอยู่ที่ผิวเข้าใจปะนี่คือสิ่งที่แบบรองพื้นก็ทำไม่ได้อินฟราเรดทำได้ทำได้ไงแต่จริงๆแล้วเขาเขียนว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันใช้ในไลฟ์สไตล์แบบชีวิตประจำวันได้แบบในชีวิตแบบเออสบายๆอย่างเงี้ยแต่เราไม่ไงเราจะทดสอบแบบให้โหดที่สุดก็คือน่าจะ extreme ทั้งหมดตะลุยแดดไปนู่นไปนี่ให้มีเหงื่อแบบไปนู่นไปนี่จะตีก้นเธอเข้าใจปะให้มีเหงื่อออกให้แบบหน้าแบบไหม้ไปกันข้างนึงเลยทุกคนโรงพยาบาลผิวหนังเตรียมตัวรอกูเลยคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับผมวันนี้จะเป็นไงแต่จะบอกว่าวันนี้ใส่หงใส่หูอะไรอากาศดีไม่ต้องเป็นห่วงครับวันนี้แบบว่าอากาศก็เริ่มหนาวเป็นธรรมดา คนในบอกว่าหนาวไง อากาศดีไม่ต้องเป็นห่วงอากาศเริ่มหนาวธรรมดา บอกไม่มีแดดไงแล้วนี่คืออะไร ทุกคนมารับต๊อปนะครับผมซึ่งจะบอกว่าต้องบอกต๊อปไม่ต้องแต่งหน้ามาไว้ทุกคนเพราะว่าแตงก็อยากเห็นประสิทธิภาพว่ามันจะรู้สึกเหมือนเราไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแตงอะรู้สึกว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะเวอร์ขนาดนี้แต่คือผิวแบบทุกคนต้องชอบผิวตอนนี้มากมากจริงๆอะทุกคนเดี๋ยวเรารับต๊อปนะครับว่าต๊อปจะเดินตอนไหนไม่รู้ตอนนี้คือเรานานมากเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับทุกคน ฮัลโหลสวัสดีครับอัดคลิป
สวัสดีค่ะ
แต่งหน้าหรือเปล่า บอกว่าไม่ต้องแต่งหน้านะแต่กูแต่งมาอย่างเต็ม เดิมนะครับทุกคนให้ต๊อปมาทายเหมือนเดิมนะครับทุกคนว่าฝั่งไหนคือฝั่งที่ทารองพื้นฝั่งไหนคือทากันแดด
เอาอีกแล้วเหรอคนละ
คนละครึ่งเลย
อะไรครึ่งหนึ่งอะไรครึ่งหนึ่ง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 อีกแล้วเหรอ
อีกครึ่งอีกครึ่งนึง อ่ะมึงว่ามันฝั่งไหนคือฝั่งที่ทารองพื้นฝั่งไหนคือทากันแดด
อืม
ยากมากเลยเนาะมึงมาดูไม่ออกจริงๆมึงคิดว่าไงอุ้ย
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ
อุ้ย ตกใจอีกแล้วอ่ะมีคนเดินมาดูดิมีคนเดินมาอยู่ข้างกระจก
ไม่ใช่ลิงค่ะเนาะ
ฝั่งนี้บางแสนเป็นไงพูดดิ
มันหนาวตรงไหนคะแม่มันร้อนมากเลยค่ะ
ทุกคนดูนะนี่คือปิดฟิล์มมืดมาดู เอาไงอะแสงอะหนา
ไหลลมหนาว
วแล้วนะพี่จะ
เดี๋ยวดูดิ
จะให้ต๊อปลองใช้อันนี้นะครับผมในวันที่นั่งขับรถแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็หิวข้าวมากไปครับทุกคนไปเจอกัน
โอ้ my god
เป็นไงบ้างครับคุณตรับใช้แล้วเป็นไงบ้างขอความจริงห้ามโกหกนะ
เอาจริงเหมือนผิวเราที่ดูสว่างขึ้นตอนแรกอะแอบคิดเป็นแน่เป็นค่าเป็นอะไรแน่เพราะเป็นคนรูขุมขนกว้างเป็นคนแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยถ้าเป็นขุยก็คือขุยตลอดวันแน่นอนเพราะเจอแบบนั้นมาแต่อันนี้ไม่จ้ะ
มัน เออ ก็คือดูความ bright ของหน้ามันมันดู bright จริงๆทุกคนดูดินี่คือไม่ลงรองพื้นเลยนะลงแค่ตัวนี้นิดเดียวแล้วลงน้อยกว่าตอนอีกซึ่งวันนี้นะครับทุกคนเราจะเดินตากแดดกันจะบอกว่าเราจะเดินตั้งแต่หน้าหาดจนถึงท้ายหาดเลยก็คือโดนแดด 24 ชั่วโมงเราก็ต้องตากแดดพร้อมไม่พร้อม
พาม
โอเคถ้าเกิดว่าพูดเสียงดังจะขอให้ถูกหวยวันนี้พร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะ
มึงเล่นหวยด้วยเหรอ
ไม่ได้ซื้อเลย
ไปครับทุกคน จะบอกว่าตอนนี้คือร้อนมากเลยครับทุกคนร้อนแบบโดยแท้จริงจริงๆเลยอะ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ร้อนขนาดนี้
แล้วเป็นไรอะใส่ฮูดมาเดินทะเล
ทุกคนก็คือเนี่ยแต่ว่าน้ำใสมากเลย
ที่บอกว่าจะหนาวอะไหนคะ
อากาศดีไม่ต้องเป็นห่วงอากาศเริ่มหนาวธรรมดา
มาตก
แต่ไม่เป็นไรเราจะอยู่ตากแดดตรงนี้ แล้วก็เอาหน้าฝั่งนี้รับด้วยเห็นปะฝั่งนี้คือเป็นแบบหลบแดดนะแต่ไม่ต้องกลัวกันแดดตัวนี้มันกันทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะครับซึ่ง ยู วี เอ เนี่ย
ขอใส่แว่นหน่อย
อ้าวคุณลืมจำไม่ได้ว่าจะพูดอะไรปะ ให้ทุกคนเราขอนั่งตากแดดสัก นี่ หาเล่นบอกเลยว่าคลิปนี้อย่าทำตามนะครับทุกคนเด็กๆน้องๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับทุกคนร้อนมาก
ไม่ร้อนนะ
ดูจับกางเกงกูดิร้อนมากมันจับ
ดูดิใส่เขา ผ่านไปสิบห้านาที ก็แล้ว มันไหวเหรอ
ร้อนมากอ่ะ
พอเถอะขอร้อง
ใจเอ้ยทำไมหัวใจอยาก
สู้ไหมคะ โอเค สู้เขา คืออะไรก่อน วิ่งละไม
เวงแบบพี่ตูนเวงแบบพี่ตูนเวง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 แบบพี่ตูนเวงแบบพี่ตูนเวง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  จะบอกตอนนี้นะครับผมตั้งตากแดดไปแบบนานมากทุกคนแล้วก็มีการวิ่งให้เหงื่อออกด้วยนะครับผมเพราะอยากรู้ว่าถ้าเกิดเหงื่อออกจริงจะเป็นยังไงเพราะว่าคนที่แบบเป็นนักศึกษาหรือว่านักแบบพวกมัธยมอะไรเงี้ยเวลาเขาเดินเขาวิ่งอะไรเงี้ยจะมีเหงื่อใช่ไหมทุกคนซึ่งตอนนี้ก็อาจมีเหงื่อ ดูดิ มีเหงื่อปะถ้าแบรนด์เขาดีจริงแต่เขาไม่ดังอะถ้าเกิดทำให้แบรนด์เขาแบบดังได้จริงๆอะโดยการที่แบบเราพิสูจน์ว่ามันดีจริงๆอะมันก็เป็นผลประโยชน์ต่อทุกคนด้วยนะเข้าใจปะพักแป๊บนึงแต่ว่าก็ยังอยู่ตรงริมแดดอยู่ดีนะไม่ได้ว่าหลบแดดหรืออะไรนะครับ ตอนนี้นะครับผมเรามานั่งที่ร้านลูซี่นะครับเพิ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วอะข้างในก็มีที่นั่งไว้ทุกคนแต่เราไม่นั่งเรามานั่งริมฟุตบาทแบบอย่างแท้จริงเราจะเห็นว่าแต่นั่งริมแบบริมจริงๆอะแล้วนี่หยิบมาไม่ใช่มาทาแป้งนะเว้ยอันนี้คือมาส่องกระจกนะครับทุกคนเหงื่อมาจริงทั้งสองฝั่งดูดิ ทุกคนดูดิ คนตอนนี้คือรู้สึกว่ามันเริ่มเกินเหตุไปหน่อย <laughs> เพราะว่าเหงื่อเข้าตรงเข้าตาหมดแล้วอะไม่ไหวแล้ว ตอนนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่เนี่ยสักที่หนึ่งที่เราคิดไม่ออกแต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้คือแดดแบบแดดอะอยู่ตรงเราพอดีป่ะเนี่ย โคตรโคตรโคตรถึงโคตรร้อนอะเอามาอีกมา แล้วนะครับทุกคนจะบอกว่าเจ้าของแบรนด์เป็นไงยิ้มแล้วนะว่าทดสอบแค่นี้เหรอเสร็จกูไม่จ้ะโทเปอร์โทเปอร์ Superthankky มาทดสอบแค่นี้แน่คิดเหรอว่าฉันจะทดสอบเธอแค่นี้อะฮะเจ้าฟอเรสอินฟอเรสชื่ออะไรวะ อินฟอเรสฮะคิดจริงๆเหรอเป็นอะไรวะใครเข้าสิงกูอะเฮ้ยใครอะ ตอนนี้ผ่านไปเก้าชั่วโมงนะครับผมจะบอกว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมันไม่มีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องความมันอะฝั่งนี้เห็นหน่อยว่ามันมีมันแค่ตรงนี้นิดหน่อยไว้ทุกคนเนี่ยมีความเงาของผิวที่อาจจะเกี่ยวกับเซรั่มที่เราลงไปด้วยนะครับผมมันจะได้มีความฉ่ำๆผิวแต่ฝั่งนี้จะเห็นชัดเลยว่าเห็นปะนี่คือฝั่งรองพื้นทุกคนนี่แหละข้อแตกต่างของรองพื้นแล้วก็กันแดดที่มี เอส พี เอฟ เยอะๆนะครับผมจะมีความแตกต่างกันเลยเห็นปะคือผิวได้มีความสวยคล้ายๆกันแต่ว่าความหนาความมันฝั่งนี้จะมีความแบบอึบตึกกว่าเหมือนกันนะครับทุกคนเอาเดี๋ยวมานี้ก่อนเดี๋ยวขอตัวไปแบบ sleeping now ก่อนนะครับทุกคนแปลว่าอะไรวะ sleeping now ก็คือนอนตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมาเจอที่ตอนเย็นๆตอนคืนนะครับเจอกันจ้ะ นี่นะครับทุกคนแล้วก็ว้าไปอยู่ที่บางแสนอีกรอบนึงนะครับซึ่งจะบอกว่ามารับต๊อปนะครับคือไปร้องเพลงมานะครับแต่ว่าหน้าต๊อปบอกว่าต๊อปไม่ทำอะไรกับหน้าเลยนอกจากทำอะไร
กลับไปห้องแล้วก็ไปเติมปากกับตามาจ้าแม่
แต่ใช้หน้าเดิมเพราะว่าต๊อปว่าชอบความ shimmy ของหน้านะครับมันมี
เออเพราะมันแบบพอได้ warm warm มันก็กลายแบบเอ้าก็ได้นี่ไม่ติด
เออ ซึ่งเดี๋ยวเรานะครับผมจะไปร้านร้านหนึ่งชื่อว่า Base Camp บางแสนนะครับผมจะบอกว่าร้านนั้นสวยมากทุกคนเออเป็นแบบ
หนาวแล้ว
ความหนาวหนาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเฮ้ยต้องข้างหลังอะไรอ่ะ
Run.
ลองเล่น เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านกันนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าจะทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยทุกคน ตอนเนี้ยคือผ่านมาแบบเป็นสิบน่าจะสิบชั่วโมงได้แล้วทุกคนเดี๋ยวจะมาอัปเดตได้ดูก่อนนิดนึงนะครับว่าหน้าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตัวเองนะทุกคนนะจะรู้สึกฝั่งเนี้ยหน้ามีความมันแต่มีบริเวณแค่ตรงเนี้ยนิดหน่อยแต่ตรงเนี้ยต้องบอกว่ามันมีความแบบเลื่อมกว่าเยอะ
ฝั่งเนี้ยกลายเป็นว่าดูแห้งกว่าฝั่งเนี้ยแต่ฝั่งเนี้ยจะดูเลื่อมๆดูแบบอะไรไง
เรื่องกว่าอย่างที่บอกคือมันเป็นเนื้อรองพื้นทุกคนพอมัน เอส เอ ไปเยอะมันก็ทำให้หน้ามีความมันได้นะครับผมเดี๋ยวไงจับไปอัปเดตกันที่บ้านส่วนท็อปตอนนี้ก็คือปกติเลยแทบจะไม่มันเลยอ่ะจริงๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับไปเจอที่บ้านนะครับทุกคน
เป็นไงล่ะ
ถึงบ้านแล้วครับทุกคนจะบอกว่าตอนนี้คือดึกมากแล้วทุกคนตีสองกว่าแล้วว่าคือแบบขอโทษนะครับแม่อัปเดตหน้ากันนิดนึงนะครับทุกคนจะบอกว่าหน้าฝั่งนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีความมันขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าขึ้นบริเวณแค่ตรงนี้ทุกคนปะแต่ตรงนี้รอบๆคือยังไม่ได้มีมันขนาดนะแต่ฝั่งนี้คือดูดิเอเรียข้างในจะใหญ่นะครับทุกคนอย่างที่บอกคือการทารองพื้นกับทากันแดดมันต่างกันเว้ยรองพื้นน่ะคือมีความหนาแบบอยู่บนผิวอะมันมีแบบเออมันเหมือนเราเคลือบด้วยผิวแต่ว่ากันแดดจะเป็น feel แบบว่าเหมือนเป็นผิวจริงๆแต่เข้าใจความรู้สึกน้องคนนั้นที่บอกว่าทำไมมันดีแต่ไม่ดังสักทีเออเข้าใจแล้วมันดีจริงทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูหน้าผากด้วยนะไปหน้าผากคือต้องใช้หน้าผากใช้ผมปิดแต่มันจะมีความมันขึ้นมาทั้งสองฝั่งซึ่งก่อนที่เรานะครับผมจะไปทดสอบการกันน้ำกันแล้วก็ไปดูว่าข้างในเนี่ยมีสิวขึ้นหรือเปล่าเพราะปกติแล้วว่าถ้าเกิดตากแดดเนี่ยจะมีสิวขึ้นเรื่อยๆขึ้นเต็มเลยทุกคนแล้วหน้ามันจะไหม้หมดเลยทุกคนรู้สึกเลยว่าฝั่งเนี้ยถ้าทุกคนสังเกตจริงนะเหมือนว่ามีความแบบแอบคล้ำเหมือนกันนะทุกคนอ่ะทุกคนดูเองเนี่ยจะไม่พูดแต่ต้องเห็นในกระจกว่ารู้สึกว่ามันเหมือนมีความแบบนิดนึงอ่ะเข้าใจป่ะทุกคนต้องจะพูดถึงคุณสมบัติเขานิดนึงนะครับทุกคนซึ่งแต่ก็ทักไปขอใน ไอ จี เขานะครับทุกคนก็คือจริงๆอ่ะทุกคนแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่แน่ใจว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างทักไปถามเขาเลยแต่ก็ทักไปถามเขาว่าขอส่วนผสมสารสกัดหน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างเขาจะส่งมาให้นะครับทุกคนซึ่งแบรนด์นี้น่ารักมากคือเป็นไฟล์อย่างเงี้ยทุกคนพูดคร่าวๆเอาที่เข้าใจได้นะครับทุกคนก็คือหนึ่งตัวนี้มีการช่วยการป้องกันการระคายเคืองนะครับผมหน้าใครที่แบบแพ้ง่ายมากเนี่ยก็จะมีการแบบว่าป้องกันไม่ให้หน้าเราเกิดอาการระคายเคืองหรือว่าใครที่ผิวขาดน้ำมากๆหรือใครผิวไม่ชุ่มชื้นตัวนี้จะช่วยแบบบำรุงช่วยอะไรเงี้ยหลายอย่างมากทุกคนซึ่ง ที ทรี Oil ที่เขามีเนี่ยฆ่าเชื้อแบคทีเรียของสิวด้วยลดการอักเสบของสิวทำให้สิวยุบเร็วนะครับลดอาการคันผื่นแดงสารสกัดจากรากโสมที่ทำให้หน้าของเราในแบบคุ้มกันแบบเป็นเกราะชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยป้องกันสารที่ทำให้เกิดอาการแพ้ในผิวหนังได้อย่างเงี้ยทุกคนจะเขาจะป้องกันหมดเลยทุกคนมีกลไกที่เขาคิดมาแล้วว่ามันอยู่ใต้ชั้นผิวหรือว่ามลภาวะต่างๆการกระตุ้นอิลาสตินต่างๆกระชับรูขุมขนปรับรูขุมขนให้ค่อยเล็กลงตื้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเขามีเยอะมากจริงๆมีสารแบบป้องกัน ยู วี แสงแดดรวมถึงรังสีสีฟ้าลดอาการคันอักเสบคือเขาจะเน้นการลดอาการคันแล้วก็ลดการอักเสบเลยทุกคนมีพวกเลสโนนะครับผมมีเลสโนด้วยเหรอมีในญี่ปุ่นและจีนโดยเฉพาะโดยนำมาจากทาผิวให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ทำให้ผิวเงา เข้ากับหน้ามากขึ้นนะครับทุกคนลดเลือนริ้วรอยนะครับแล้วก็เห็นเลยว่าเมื่อทาไปเนี่ยทุกคนไม่เกิดฝ้านะครับเนี่ยคือกันแดดที่ทาไปเนี่ยทุกคนบางคนแบบเป็นฝ้าไปแล้วเราไปป้องกันที่หลังคือไม่ทันแล้วใจปะคือฝ้าขึ้นอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ทำให้ฝ้าดูจางไว้ทุกคนเพราะมีความเข้มข้นของ บี ซี ไอ พี ลงไปเขาจะมีความเสถียรมากในการทำให้แบบลดจุดด่างดำนะครับทุกคนแล้วก็พวกฝ้ากระด้วยอะไรเงี้ยมี green tea ต่อต้านอนุมูลอิสระมีเอนไซม์ต่างๆคุณมีอุปสมบัติเยอะมากคุณมีการทดสอบทดสอบคือให้ละเอียดมากจริงๆทุกคนฟื้นฟูผิวมีเปปไทด์เนี่ยช่วยให้บำรุงผิวดูแลผิวสุขภาพดีปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆอนุมูลอิสระ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ช่วยคือช่วยหมดเลยทุกคนเป็นแนวคิดแนวใหม่นะครับผมบำรุงสามขั้นตอนเพื่อปกป้องผิวแล้วก็ผิวอยู่สภาวะที่ดีที่สุดนะครับทุกคนเอาเป็นว่าแบบไม่รู้เหมือนกันลองไปหาดูเองคือ detail ค่อนข้างจะเยอะนะจะพูดละเอียดไม่ละเอียดเท่านั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปล้างหน้าให้ทุกคนดูว่ามันมีสามารถกันน้ำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างที่บอกนะอย่าคาดหวังเยอะเพราะมันคือกันแดดนะครับทุกคนแล้วก็มาดูกันว่าภายใต้ที่เราทาอยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน
เดี๋ยวเรามาเช็ดหน้ากันนะครับทุกคนใช้สำลีแผ่นใหญ่แบบนี้เลยนะครับถามว่าการคันอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับทุกคนขนาดแต่ว่าคอจะรู้สึกว่าคอจะดำไปเลยทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือเหล็กอะที่มันโดนเหงื่ออย่างมันโดนเหงื่อแต่เนี่ยมันแบบแดงๆอะทุกคนแต่ไม่แน่ใจทุกคนเห็นไหมนะแต่คือมันแบบมันแดงหมดเลยเว้ยทุกคนเห็นปะก็คือมันไหม้อะ นะตอนนี้ไม่มีเช็ดมาไม่ได้มีสิวอะไรขึ้นเลยนะทั้งสองฝั่งแต่ฝั่งนี้เอาจริงๆปะมันมีผดแดงๆขึ้นตรงนี้นิดนึงอย่างที่บอกคือมันแดดร้อนจริงๆทุกคนวันนี้เดี๋ยวไปสรุปกันในห้องนะครับทุกคน
อย่าทำตามเด็ดขาดนะครับทุกคนไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยที่น่าคุณไปตากแดดนะครับทุกคนโอ้ยกูทำอะไรกูอยู่เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับทุกคนหน้าฝั่งเนี้ยมีความแบบอ่ะดูใต้ตาเนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าใต้ตาฝั่งเนี้ยจริงๆมันจะมีตรงเนี้ยจะมีอยู่แล้วนะครับทุกคนมันเป็นสะเก็ดนะแต่ตรงเนี้ยจริงๆรอยมันจางลงไปมากๆเลยทุกคนคือรอยมันจะเหมือนจะเห็นชัดขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจผื่นๆตรงเนี้ยที่เป็นแดงๆอ่ะมันขึ้นมาจริงๆทุกคนทุกคนต้องมาลองมาจับดูแล้วตอนล้างหน้าจะรู้เลยว่าตรงเนี้ยหน้าสากมากตรงเนี้ยทุกคนคืออย่าทำตามเด็ดขาดนะครับทุกคนไม่ใช่ที่ดีทุกคนดูเองนะครับส่วนฝั่งนี้ก็ก็คือไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคนรู้สึกว่าปกติคำเขียนไม่ต้องเขียนเอาไว้นะครับผมมันมีทั้งหมดห้าข้อนะครับที่ต้อง list เอาไว้เนี่ยหนึ่งเลยคือคุมมันคุมมันเต็มสิบตั้งให้ประมาณแบบให้เก้านะเพราะรู้สึกว่าคุมมันได้ให้จะโอเคมากๆทุกคนสองนะครับก็คือกันน้ำกันเหงื่อเต็มสิบเนี่ยตั้งให้จริงๆให้เก้าเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่ากันน้ำกันเหงื่อโอเคมากๆทุกคนแต่ว่าถ้าคุณเอามือไปแบบไปปาดมันอะไรเงี้ยมันอาจจะมีความแบบไอ้นี่บ้างนะครับทุกคนก็ต้องระวังตัวนี้นิดนึงความเกลี่ยง่ายนะครับทุกคนจริงๆตั้งให้สิบเลยเกลี่ยง่ายจริงเร็วมากถ้าคนย้อนไปดูต้นคลิปเนี่ยต้องปาดปาดคือเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วเนื้อมันให้จะเกลี่ยง่ายนะครับโดยที่มีแอลกอฮอล์นะปกติเขาจะผสมแอลกอฮอล์อะไรมาเพื่อให้เกลี่ยง่ายขึ้นแต่นี่ไม่มีต่อไปนะครับการปกปิดเต็มสิบตั้งให้มันหกเพราะว่าปกปิดน้อยมากจริงๆแต่ถ้าเกิดมีใครมีรอยน้อยอย่างแต่เนี้ยฝั่งเนี้ยทุกคนจะมีรอยแบบบางจุดเล็กๆอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะปกปิดได้หมดนะครับทุกคนแต่ว่าถ้ามีรอยเยอะๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้อย่างเงี้ยต้องว่าได้อยู่แต่ถ้าเกิดมีรอยแดงๆกับอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับทุกคนไม่ไหวผิวธรรมชาติเต็มสิบนี่ให้สิบมาเลยให้สิบเลยจริงเพราะชอบมากจริงๆทุกคนอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวต้องคนเดียวนะทุกคนต้องลองใช้แล้วก็จะรู้ว่ามันแบบมีความแตกต่างยังไงนะครับทุกคนทุกคนดูหน้าตรงนี้มันไม่เห็นจริงหรอ ตัวนี้มาขนาด สามสิบ กรัมนะครับ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ ไม่ได้จำราคาได้เพราะเป็นคนซื้อเองก็คือจะจำราคาได้อยู่แล้วทุกคน ใครอยากสั่งนะครับผมต้องสั่งนะครับในไลน์ของเขาคือแอดนะครับผม inforest หรือว่าคุณอยากจะไปไปดูพวกแบบสรรพคุณเขาหรืออะไรเงี้ยไปขอเขาได้จีสามารถขอได้ด้วยนะทุกคนนะก็เจ้าของแบรนด์ถ้าเกิดต้องพูดอะไรไม่ถูกใจเลยก็ขอโทษด้วยนะครับผมแล้วก็เตือนเด็กๆน้องๆอย่าไปตากแดดพยายามอย่าตากแดดดีที่สุดนะครับผมผงผิวเลยเนี่ยก็คือแบบมีสิทธิ์ที่จะไปได้ตลอดเวลานะครับไม่ควรทำนะครับแล้วก็ตัวนี้มีข้อเสียประมาณนิดนึงนะครับทุกคนก็คือใครที่หน้าแห้งๆมากๆหรือแบบว่าอย่างท็อปเงี้ยหน้าแห้งมากๆแล้วก็ไม่ยอมทาบำรุงเลยสมมติถ้าเกิดคุณล้างหน้ามาแล้วคุณมาทาเลยไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณปล่อยให้หน้าแบบแห้งหรืออะไรเงี้ยแล้วคุณมาทาอาจจะมีความเป็นขุยบ้างเล็กน้อยนะครับทุกคนแต่ท็อปเป็นขุยปุ๊บแล้วท็อปแบบใช้เวลานิดนึงอ่ะพอผิวมันแบบโอเคแล้วเซ็ตแล้วปุ๊บอะมันเลยดีทุกคนผิวมันจะแบบเป็นปกติเลยครับผมอันนี้คือข้อเสียที่ควรระวังนะครับผมแล้วก็ตั้งว่านักเรียนอะไรเงี้ยตรงว่าเหมาะจริงนักเรียนนักศึกษาตรงว่าเหมาะเลยคนทำงานแล้วก็เหมาะนะครับทุกคนก็ลองไปแนบดูนะครับขอบคุณแบรนด์ inforest ด้วยนะครับผมผลิตอะไรแบบนี้ดีๆอย่างเงี้ยออกมานะครับผมก็ต้องขอบคุณน้องคนนั้นด้วยที่แบบว่ามาบอกมาบอกต่อโอเคทุกคนใครชอบที่เลยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกันดีนะครับอย่าลืมกดให้ด้วยนะบ๊ายบาย